Ronda Rousey นะครับอดีตแชมป์โลกหญิงฝั่ง Raw และอดีตแชมป์โลกหญิงของมวยสากลอย่าง ยู เอฟ ซี ปัจจุบันนะครับ Ronda Rousey ก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการมวยปล้ำนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ Ronda Rousey ก็ยังไม่กลับมานะครับเนื่องจากเธอเพิ่งตั้งครรภ์ไปนะครับเธอกำลังจะมีลูก ซึ่ง Ronda Rousey นะครับก็เป็นอีกคนที่มีอิทธิพลต่อวงการมวยปล้ำเป็นอย่างมากนะครับและวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเหตุผลจริงๆที่ Ronda Rousey ยังไม่กลับมาที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับ นอกเหนือจากเหตุผลที่เธอท้องนะครับ เชนาเบรเซอร์ไม่ถูกผลักดันเท่าที่ควร อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเชนาเบรเซอร์นี่เป็นหนึ่งในสมาชิก Four Horsewomen ของฝั่ง ยู เอฟ ซี นะครับ ก็จะมี Ronda Rousey เชนาเบรเซอร์ เจสมินดูก มารีนาชาเฟีย เราจะมาพูดถึงเชนาเบรเซอร์นะครับ เนื่องจากเชนาเบรเซอร์นี่ตอนอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที เป็นแชมป์หญิงของ เอ็น เอ็กซ์ ที ถึง สอง สมัยนะครับเรียกได้ว่ามาแรงสุดๆนะครับสำหรับเชนาเบรเซอร์ในตอนนั้น และนอกเหนือจากนั้นนะครับเธอยังเอาชนะเบกกี้เลนช์แล้วก็เบลลี่ไปได้ในศึก Survivor Series ปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยเป็นการแชมป์ปะทะแชมป์นะครับช่วงนั้นนะครับมีข่าวออกมาว่าเชนาเบรเซอร์จะถูกขึ้นค่ายหลักแล้วมาเจอกับเบกกี้เลนช์นะครับจะโดนผลักดันเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ไฟแรงของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกคนหนึ่งนะครับแต่พอถึงศึก Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบ นะครับมีข่าวลือหนาหูออกมาเลยฮะว่าแมตช์การปล้ำ Royal Rumble หญิงในปีนั้นนะครับคนที่ชนะจะเป็นเชนาเบรเซอร์นะครับซึ่งเธอจะขึ้นมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับพอถึงศึก Royal Rumble นะครับเชนาเบรเซอร์ออกมาเป็นคนที่ สามสิบ นะครับแต่พลิกโผครับหักปากเซียนนะครับคนที่ชนะในปีนั้นคือชาร์ลอตแฟลร์นะครับและปีนั้นเชนาเบรเซอร์นี่เรียกได้ว่าขึ้นมาก็เหวี่ยงคนออกไปเยอะเหมือนกันฮะแต่ว่ามาแพ้ทางชาร์ลอตแฟลร์ซะงั้นครับหลังจากนั้นนะครับเชนาเบรเซอร์ก็ได้ชิงแชมป์กับเบกกี้ลินช์ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบหก นะครับก็มีข่าวลือหนาหูมาอีกครับว่าเชนาเบรเซอร์จะได้เป็นแชมป์โลกหญิงฝั่ง Raw คนใหม่นะครับแต่พอถึงเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบหก ก็แพ้เหมือนเดิมนะครับและหลังจากนั้นเชนาเบรเซอร์ก็บทต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับต่อมาก็จะได้ Money in the Bank ก็ไม่ได้นะฮะจนกระทั่งมาได้แชมป์แท็กทีมคู่กับไนอาแจ็คครับยังมีดีขึ้นมาหน่อยทำให้ Ronda Rousey นะครับรู้สึกว่าเพื่อนของเธอไม่ได้รับการผลักดันเท่าไหร่นะฮะนอกจากนั้นอีก สอง คนนะครับอย่างเจสมินดูกนะครับแล้วก็มารีนาชาเฟียนะครับยังโดน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แจกซองขาวหรือว่าโดนไล่ออกนั่นเอง นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้รอนด้าคิดว่าเอออาจจะยังไม่อยากกลับมาครับเพราะว่าเพื่อนของเธอยังไม่ถูกผลักดันเท่าที่ควรทำให้แมตช์ในฝันของใครหลายๆคนอย่าง Four Horsewomen นะครับของ ยู เอฟ ซี ปะทะ Four Horsewomen ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่เริ่มลิบหลี่และเริ่มที่จะเป็นไปได้น้อยลงครับ น้อยใจคนดูและ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่างที่ใครหลายๆคนรู้นะครับว่าในศึก Survivor Series ปี สองพันสิบแปด นะครับจะจะมีแมตช์การปล้ำระหว่าง Ronda Rousey นะครับปะทะเบกกี้ลินช์ในปีนั้นเกิดขึ้นนะครับแต่เนื่องจากเบกกี้ลินช์นะฮะจมูกหักเพราะฝีมือของไนอาแจ็คนะครับที่เล่นผิดคิวนะครับทำให้ต้องเปลี่ยนเป็นชาร์ลอตแฟลร์นะครับประเด็นไม่ได้อยู่ที่ชาร์ลอตแฟลร์นะครับแต่ในศึก Survivor Series ปีนั้นนะครับแมตช์นี้จบลงด้วยผลการตัดสินของ Ronda Rousey เป็นฝ่ายชนะไปนะครับแต่เป็นการ ชนะฟาวนะครับ เพราะว่าชาร์ลอตแฟร์เล่นเอาอาวุธตี Ronda Rousey นะครับ จน Ronda Rousey น่วมไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คนดูก็โห่ Ronda Rousey นะครับ ตั้งแต่นั้นมา ซึ่ง Ronda Rousey ก็เปิดเผยนะฮะว่าถึงจะเป็นคนดี หรือว่าจะทำงานหนักแค่ไหน เธอก็เป็นได้แค่ไอ้โง่ของคนดูเท่านั้นนะครับ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนน้อยใจคนดูนะฮะว่าเธอเป็นธรรมะนะครับในตอนนั้นแต่ทำไมต้องโห่เธอฮะทำให้เธอนะครับ walk out จาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับหลังจากศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า ครับแล้วก็หายไปเลยครับจนถึงปัจจุบันนี้